รู้ได้ไงว่าตายแล้วไม่จบสิ้น คือความตายไม่ใช่ ดับไปหรือหายไปหรือหมดไปนะครับ ผมก็จะตอบคำถาม จากคำถามนะครับ ของคนที่ตั้งคำถามในลักษณะนี้นะครับ ว่าตายแล้วศูนย์ตายแล้วดับ คือคนที่ตายแล้วศูนย์มีจริงนะ แต่ว่าต้องเป็นพระอรหันต์ก็คือเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานแล้วเท่านั้น แต่ถ้าเราตายแบบเราเนี่ย โดยกฎธรรมชาติแล้วมันไม่ตายจริงครับ มันไม่ตายจริง เราไม่ตายจริง ผมไม่ตายจริง นะครับ ต้องเป็นพระอรหันต์คือบรรลุออกจากเลเวลนี้แล้ว ออกจากวัฏฏะสงสารออกจาก โปรแกรมนี้แล้วเท่านั้นนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงนะ ผมตั้งคำถามนี้ง่ายๆ เพราะผมเจอคำว่าอ๋อจากการที่ เข้าปฏิบัติในคอร์สของท่านอาจารย์โกเอนกา แล้วก็ สดับฟังของอาจารย์ดนัย ท่านรองศาสตราจารย์ดนัยนะ ปรีชาเลิศประสิทธิ์ใช่ไหมครับ ประมาณนี้นะ คือท่านอาจารย์บอกว่ามันอธิบายด้วย เพียงแค่การเกิดชาตินี้ หรือชีวิตปัจจุบันนี้ไม่ได้ ผมสอดคล้อง ผมก็เลยมองย้อน ผมเจอคำนี้ผมทัชใจมากเลยนะครับ แล้วผมก็มองย้อนไปในวันที่ผมให้รู้จักคำว่าให้อภัย หลายท่านก็คงจะได้ฟังคลิปผมแล้วนะครับ ว่าผมให้อภัยคนที่ทำร้ายผมจริงๆแล้วเขาไม่ได้ทำร้ายผม ผมต่างหากที่ทำร้ายตัวเอง นะครับ เขาเป็นเพียงพาหะเท่านั้นเอง นะ ก็เลยให้อภัย ผมย้อนไปผมได้อะไรจากจุดนี้ว่า ผมเห็นว่าอะไร ผมจะ ประกอบกับคำพูดของอาจารย์นะ คือไปเห็นแล้วมันไม่รู้จะตั้งชื่อหรือจะอธิบายยังไง ผมเห็นว่า ถ้าเราไม่ให้อภัยใครสักคน นะครับ สังเกตนะ สังเกตนะ สังเกตตัวเอง ผมว่าทุกคนเป็น ทุกคนเป็น ไม่ว่าคนที่เชื่อเรื่องว่าตายแล้วจบหรือตายแล้วไม่จบ ทุกคน ทุกคน ทุกคนจะได้ประสบกับเหตุการณ์เช่นนี้ที่ผมกำลังจะพูดให้ฟังก็คือว่า เราเจอใครสักคน เราเจอใครสักคน ที่เราเจอครั้งแรก เราไม่เคยเจอใครสักคนบนโลกใบนี้เลยนะ เราไม่เคยรู้จักเขาเลยนะ เราไม่เคยรู้จักเขาเลยนะ แต่เราเจอเขาครั้งแรก ไม่ว่าจะเป็นทางทีวี ทางอะไรก็แล้วแต่ แสดงว่า เราจะรู้สึกเฉยๆ ทุกคนไหม หรือจะรู้สึกอารมณ์เดียวไหม เฉยๆ ไม่ชอบ หรือถูกชะตา หรือไม่ถูกชะตา หรืออะไรก็แล้วแต่ ทุกคนไหม นะครับ เราเจอ คน100คน เราถูกชะตาทุก100คนไหม หรือไม่ถูกชะตาทุก100คนไหม หรือเฉยๆทุก100คนไหม คำตอบคือทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่อารมณ์เดียว นะครับ มันไม่ใช่อารมณ์เดียว และเราเจอคนหนึ่งคน สมมติว่าผมเนี่ย นะครับ มีคนชอบผมทุกคนไหม ไม่ใช่ มีคนไม่ชอบผมทุกคนไหม ไม่ใช่ มีคนเฉยๆกับผมทุกๆคนไหม ไม่ เห็นไหมครับ ทั้งที่เจอกันครั้งแรกนะครับ นี่แหละครับ ทำไมเราเกิดความรู้สึกเฉยๆชอบชังทั้งที่ไม่เคยเจอเขาเลย เพราะอะไรครับ มันไม่ใช่เพราะบุคลิกของคนคนนั้นนะ เพราะถ้าเป็นเพราะบุคลิกของคนคนนั้น ทุกๆคนที่เจอคนคนนั้นจะต้องเกลียดหรือไม่ชอบขี้หน้าหรือไม่ชอบเขาทั้งหมด นะครับ ถ้ามันเป็นเพราะบุคลิกจริงๆ คือบุคลิกอาจจะมีส่วนนิดๆหน่อย แต่องค์ประกอบหลักคืออะไร องค์ประกอบหลัก เพราะมันมีของเดิมก่อนก็คือมีเหตุการณ์ ชอบพอกัน ทำบุญร่วมกัน ทำบาปร่วมกัน ทำอกุศลร่วมกัน หรือเคยมองผ่านกัน เฉยๆ มาหลายภพหลายชาติแล้ว ไม่ใช่แค่ชีวิตในปัจจุบันนี้ มันสังขารหรือการปรุงแต่งมันจำได้ มันรู้แต่สมองเรามันเป็นสมองใหม่ แต่จิตวิญญาณ มันสัมผัสกันได้ มันเลยชอบไม่ชอบหรือเฉยๆ เห็นไหมครับ เพราะมันอาจารย์ดนัยบอกว่า มันอธิบายไม่ได้ เพียงเพราะชาตินี้ชาติเดียว เห็นไหมครับ มันอธิบายไม่ได้ชาตินี้ชาติเดียว คนทั้งโลกนะครับ คนทั้งโลก ท่านไปเดินตลาด ไปเดินหมอชิด ไปเดิน สยาม ไปที่นั่นไปที่นี่ ไปบุญบั้งไฟพญานาค ไปบุญบั้งไฟ ไปนู่นไปนี่ ทำไมท่านไม่รู้จัก100 คน ทำไมท่านได้เพื่อนใหม่แค่100แค่ไม่กี่คน หรือไม่เจอไม่ได้เพื่อนใหม่ เหตุการณ์พวกนี้ มันมีเชื้อเดิมครับ มันมีเชื้อเดิม สำหรับท่านที่บอกว่า จบไปสิ้นน่ะ ลองอธิบาย ผมก็อยาก เห็นมุมมองอธิบายนี้ซิว่าทำไมเรา ถึงรู้สึกหรือไม่รู้สึกกับคนที่เจอกันครั้งแรกได้ ท่านอธิบายได้ไหมฮะ คือผมก็ไม่ได้พูดในเชิงท้าทายนะ แต่อยากจะแลกเปลี่ยนมุมมอง นะครับว่า เอ๊ะ คำอธิบายในลักษณะนี้ ท่านแย้งไหม แย้งได้นะครับ ผม สำหรับผมเนี่ย ความเห็นผมแย้งได้นะ แต่ผมมองว่า มันเป็นสิ่งที่ผมไปอ๋อจากการ รู้เลยว่าการให้อภัยอ่ะ จิตของผมเนี่ยนะครับ จิตของผมนะเดิมนะ ถ้ายังไม่ให้อภัยคนที่ทำร้ายตัวเอง ซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่ได้ทำร้ายนะ แต่ทางโลกเราเข้าใจว่าเขาทำร้ายเรา ถ้าผมเจอเขาอีกอะถ้าผมไม่ให้อภัยอย่างแท้จริงนะ ผมจะขุ่นเคืองเขา ผมจะขุ่นเคืองเขาถ้าเจอกันอีก เพราะอะไรถึงแม้ว่าจำไม่ได้แล้วว่าเราเคยโกรธคนนี้ แต่ปฏิกิริยาครับ พลังสั่นสะเทือนครับ มันยังมีอยู่เหมือนของเราหายในห้องอะ ถามว่าของมันยังอยู่ในห้องไหมอยู่ครับแต่ของนั้น สมมติว่านะมันเป็นเหล็ก ถ้าเราเอาแม่เหล็กไปแกว่ง มันก็ดูดกันได้ครับ หน้าที่ของเราคืออะไรครับหาของไม่เจอก็ไม่เป็นไรโยนแม่ทิ้งโยนแม่เหล็กทิ้งฮะ ไม่ดูดซับไม่ support กันไม่ผลักไม่ดูดกัน คือวางอุเบกขานั่นแหละครับ มันมีเชื้อมาครับ ท่านที่จะแย้งเนี่ยลองคอมเมนต์แย้งดูนะครับ เพราะว่าแย้งกันด้วยปัญญาชนนะครับวิญญูชนพูดคุยกัน ไม่ใช่แย้งเพื่อจะเอาชนะเราถกกันเพื่อให้เกิดปัญญาครับ เราไม่ได้ถกกันเพื่อเอาชนะ ถ้าเราถกกัน กับใครก็ตามเรื่องอะไรก็ตามเพื่อจะเอาชนะเราจะไม่ได้ปัญญาครับ เราจะได้แต่อีโก้อัตตาและความโกรธแค้นกัน ดังนั้น ในความเห็นผมพูดในลักษณะนี้ท่านคอมเมนต์ได้ นะครับว่าท่านเห็นด้วยไหมหรือเห็นแย้ง ถ้าเห็นแย้งขอเหตุผลด้วย นะครับเพราะผมก็อยากจะได้มุมมองจากท่านด้วยเช่นกัน นะครับ นะเพราะ ผมไม่อยากเป็น อะไรฮะ ตาบอดคลำช้างผมอาจจะเป็นตาบอดคลำช้างก็ได้ นะฮะ เราก็แลกเปลี่ยนกันเฮ้ยท่านไปคลำตรงนี้เจอตรงนี้เจอ ปฏิปต่อเป็นจิ๊กซอว์เป็นรูปเป็นร่างช้างให้ได้ นะครับ ผมเห็นเป็นเช่นนี้นะครับผมไม่ได้อ่านตำรานะเพียงแต่ว่าผมไป ประสบกับตัวเองแล้วเนี่ยอ๋อไปอ๋อกับตัวเองไม่ได้ไปบรรลุธรรมอะไรนักหนานะไปรู้ว่าอ๋อ คนเรามันโกรธมันเกลียดกันมันชอบขี้หน้ากันแรกรู้ปุ๊บมันเพราะอะไรผมรู้แล้วแต่ผมไม่สามารถที่จะอธิบายในเชิงวิชาการหรือให้เห็นภาพได้แล้วผมเพิ่งมาอ๋อกับอาจารย์ดนัย เมื่อปีนี้นะฮะประมาณ เดือนเมษามั้งช่วงที่อาจารย์ คุยกับคุณดูนะครับในรายการอะไรเจาะใจหรืออะไรนะครับแต่เหตุการณ์นี้ผมประสบตั้งแต่เมื่อสักประมาณ ไม่ต่ำกว่า5ปีมาแล้วนะครับที่ผมอ๋อเนี่ยนะฮะ โอเคครับขอบคุณที่แลกเปลี่ยนกันครับสวัสดีครับ